ภายในจิตวิญญาณหรือจิตใจของเรานั้นมีบ่อน้ำบ่อน้ำเอาไว้ทำอะไรครับบ่อน้ำมีไว้เก็บน้ำแล้วน้ำมีไว้ดื่ม พระเจ้าบอกว่าภายในของเรานั้นมีบ่อที่เก็บความดีของพระเจ้าอยู่แต่ละขวบปีที่เราขอแล้วพระเจ้าตอบแล้วเราเจอประสบการณ์ป่วยพระเจ้ารักษายากจนพระเจ้าเลี้ยงดูภายในเรานั้นมีคลังแห่งน้ำดำรงชีวิตอยู่แต่ในพอมาขยับมาในยอห์นบทที่เจ็ด คราวนี้ไม่ใช่บ่อน้ำแล้วครับพระองค์บอกว่าภายในเขาจะมีแม่น้ำไหลออกมา ตอนแรกเริ่มต้นเป็นบ่อน้ำแต่พอคุณเริ่มเต็มล้นด้วยความดีของพระเจ้าเก็บเกี่ยวพระคุณของพระเจ้าซาบซึ้งว่าพระเจ้าทำเพื่อคุณและดีกับคุณขนาดนี้รักพระเจ้าไม่ไหวตกหลุมรักพระเจ้าหัวปักหัวปั๊มแบบไม่อยากจะโผล่ขึ้นมาจากหลุมนั้นจนคุณไปที่ไหนใครเห็นแววตาคุณก็รู้ว่าคุณเป็นที่รักของพระเจ้าพระพรติดตามคุณคุณไม่ต้องวิ่งตามพรและพอพระพรและความดีของพระเจ้าเต็มอยู่ในชีวิตของคุณบ่อน้ำมันเลยเปลี่ยนจากบ่อน้ำเป็นแม่น้ำคุณรู้ไหมครับว่าตอนนี้ผมมีแม่น้ำที่ไหลออกมา เนี่ยคนดูไลฟ์เยอะแยะคนมาตามดูเป็นแสน คิดดิคนหนึ่งคนเนี่ยยืนพูดอ่ะคนได้รับพระพรได้รับการแตะต้องเป็นแสน แต่เมื่อก่อนผมนั่งเสพยาอยู่ที่บ้าน ผมเป็นภาชนะที่ห่วยแตกที่สุดเป็นท่อที่สกปรกที่สุดเป็นภาชนะที่ที่แย่ที่สุด ตกต่ำที่สุดเจ้าชู้ที่สุดคือแย่มากไม่มีอะไรดี แต่เพราะว่าผมไม่มีอะไรดีนี่แหละพระเจ้าเลยดีผ่านความดี
อืม
ที่ผมไม่ได้ทำเอง
ฮาเลลูยา
แปลว่าคุณหนึ่งคนสามารถเป็นพรให้กับคนเป็นล้านได้คุณรู้ไหมว่าคลิปวิดีโอที่คุณต้องดูก่อนตายคนไทยได้ยินข่าวประเสริฐ เจ็ดจุดเจ็ด ล้านคนผ่านหนึ่งวิดีโอแปลว่าคนหนึ่งคนที่เป็นภาชนะของพระเจ้าที่ยอมจำนนต่อพระเจ้าพระเจ้าสามารถใช้เหตุในการเกิดในการดำรงชีวิตของคุณเนี่ยทำให้คนมากมายนั้นยิ้มได้ไม่ฆ่าตัวตายได้รับความรอดได้มีความเชื่อเงินในบัญชีหลั่งไหลเข้ามาเพราะว่าพระพรที่ติดตามผ่านชีวิตคุณไหลลงไปสู่ชีวิตของเขา
อืม
ถ้าคุณเข้าใจแล้วปรบมือว่าคุณเป็นท่อแห่งพระพร
วู้